แฟนคลับแฟนช่องผู้อยู่ทางบ้านครับ วันนี้ ตามตัวเลขแนวทางล่าง ยี่สิบ ชุด แบบไม่ต้องกลับครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของน้องเส้นหมี่ นี่แหละงวดที่ผ่านมา สามสิบ ห้าฝ่าเปลี่ยนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้แต่มันโทรศัพท์ใส่แบบไร้สายใส่แบบมีสายตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ สายใหม่เนี่ยครับพี่น้องเพราะว่า บ่ธรรมดา ก็ถามหาอีหลาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขึ้นมาสายใดกันมายังมายังมาแล้วพี่น้องครับ สมควรจะเวลา ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปเบิ่งรูปแบบแนวทางของน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามทีมงานไปครับ ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องผู้อยู่ทางบ้านน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว หลายคนหลายคนโอ้ยสามารถใส่โทรศัพท์แบบสายตะกี้เนาะ สายได้กับโทรหาแต่ผู้เดียว มาไปแนวทางเพื่อนมาแล้วพี่น้องมื้อนี้สมควรจะเวลาแล้ว
ทางแนวทางบ่ <laughs>
เออ
สำหรับแนวทางมื้อนี้เป็น ชุดล่างยี่สิบชุดแบบไม่ต้องกลับ
เออ นี่แหละ
แบบบ่ต้องกลับ คือแบบว่าเป็นแบบตรงๆไปเลย
เออ
แบบบ่ต้องกลับ อ่า ชุดนี้บางบางท่านก็อาจสิบอกว่า คือบ่เคยได้ยินคือบ่พ้อจักเทื่อ
เออ
ชุดนี้เฮาบ่ค่อยเอาลงปานใดเพราะว่าเฮาว่ามันหลาย
เออ
เอาเลยบ่ค่อยให้เฮาจะให้เป็นชุดเน้นมากกว่า แต่ว่าก็มีหลายคนถามมาบอกว่าบางทีชุดเน้นของเฮาน่ะมันก็ไปอยู่บน
อ่า เออ
ให้เป็นล่างมันก็ขึ้นไปอยู่บน ก็เลยว่าอยากได้เป็นชุดนั่นแหละ ชุดเต็ม เอาง่ายๆคือว่าเป็นชุดเต็ม
ชุดเต็ม
เฉพาะล่างบ่ต้องกลับ
อ่า
แบบไม่ต้องกลับมันจะมีหลักของมัน มักหลักใดหยิบหลักนั้นไปใส่ชอบหลักไหนให้หยิบหลักนั้นไปพิจารณา
อืมเอาไงวะ
ใครใครมีเลขดับเลขเด่นเลขอย่างก็เอามาตัดเอามาเฮ็ดเป็นตัวเด่นเอา
อืม
ลองเบิ่ง
เอาไงมันไล่เป็นหลักพี่น้องสมมติว่าพี่น้องมักหลักเก้าก็เบิ่งในนี่ว่าหลักเก้ามีตัวไหนแน่
แม่น แม่นมีหลักเก้าบ่หลักเก้ามีมีตัวใดประมาณนี้นะ
เออ เออเพราะว่าแบบบ่ต้องกลับ
แม่นค่ะ แบบบ่ต้องกลับเลย
เมื่อห้า
ตรงๆ ตรงๆอย่างเดียว อ่าเริ่มเฮ็ดงวดแรกนะเป็นชุดเต็มก็ตั้งแต่สิบเจ็ดมกรา
อืม เออ
สิบเจ็ดมกรางวดนั่นก็ ให้ไปก็มีทั้งหมดยี่สิบตัวผลที่ออกก็หกหนึ่งก็ออกตรงๆเลย
เออ
หนึ่งกุมภาให้ศูนย์หกแต่ว่านี่มันกลับหัวออกเป็นศูนย์เก้า
อ่า
มีอันนี้ล่ะมันปิ้น จากให้เป็นศูนย์หกมันดันออกไปเป็นศูนย์เก้า
มันมันกลับหัว
เมียนกลับหัว
อืม
งวดต่อมาเป็นสิบหกกุมภาก็สี่สาม
อ่า
ก็เป็นสี่สามตรงๆหนึ่งมีนางวดที่แล้วเป็นสัญจร
เออ
สัญจรก็ถือว่าวูดวิดเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> มาโยคูสุดท้ายของสูตรเลยล่ะวูดวิดอีเหลี่ย
ศูนย์สามมองกล่องเลยเลย
แมนในงวดนี้ก็มาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์แหละนั่นให้เบิงวันมันโตน้อยในจังน้อยเพราะว่าเขาเขียนใส่สมุด
อ่า ตัวหน่อยพี่น้องได้สู้เบิ่งพี่น้องนะ
สิได้อ่าให้เบิงตั้งแต่งวดแรกที่เริ่ม
อ่า
เริ่มออกมาพุ่นละ
ไปพี่น้องเบิ่งตัวเลขครับเดี๋ยวสู้ไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นอธิบายฟังมันฮะชัดเจนแล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวครั้งนี้ก่อน นะพี่น้อง เอฟ ซี ชัดเจนครับอันนี้
ล่างยี่สิบชุดแบบไม่ต้องกลับ
อ่า
อันนี้งวดแรกเขาก็เขียนไว้ให้อยู่ว่างวดแรก
อ่า
มันหลักของมันค่ะ หลักของมันคือหลักสิบอยู่ที่หนึ่งสองหกเก้า
อ่า
หนึ่งสองหกเก้าเขาก็มาจับกับหลักหน่วย
อืม
ก็ได้ออกมาทั้งหมดยี่สิบคู่ มันก็ออกไปที่หลักหกหลักหกก็คือหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่
อืม อืม อ่า
เลขเรียงมาเลยมันก็ผ่านไปที่หกหนึ่ง งวดต่อมาหนึ่งกุมภา
อ่า
ของเขามันดันเป็นเลขหก หลักหน่วยของเขาไปอยู่เลขหก
เออ
หลักมาอยู่ที่หลักศูนย์ผ่านไปที่ศูนย์หก
ศูนย์หก
แต่ว่ามันออกศูนย์เก้า
อืม อืม
เป็นกลับหัว
จับหัว อืม
งวดต่อมาสี่สาม หลักสิบของเขาหนึ่งสี่หกเจ็ดหลักหน่วยสองสามสี่ห้าหก
อ่า
เลี้ยงกันคือกัน มาเลขเรียงเลย
อ่า
ก็ออกไปที่สี่สาม
นี่มันจะเป็นหลักแน่นี่ล่ะมันจะเป็นหลักแน่นี่แหละเนาะ
ผ่านไปที่สี่สาม แมนมันจะมีหลักของมันอยู่
เออ
คือเริ่มปล่อยให้งวดนี้งวดนี้กับพันรับอันนั้นปันใดงวดนี้นี่สุดยอดเลย
อ่ารถต้องกลับพี่น้อง
เอฟ ซี ได้แสนงอนงวดนี้ล่ะ
แสนแตกต้องย้อนงวดนี่แหละชี้สามอีกที
แมน อ่า อันนี้อีกหนึ่งชุด
อ่ะ อ่า
อันนี้จะเป็นของวันที่หนึ่งมีนา หนึ่งมีนางวดที่แล้วนี่หวุดหวิดเลย
อ่า อ่า
เป็นยังคือบอกว่าหวุดหวิดเพราะว่าเจ็ดเก้าอยู่คู่สุดท้าย
แมน
เจ็ดเก้ามาอยู่คู่สุดท้าย แถมเป็นสัญจร
ปอดดีเลยย่องใจเลย
หวุดหวิดงวดที่แล้วบางคนก็ยังบอกว่า ยังบ่ก็คือว่ามันเป็นเลขที่บ่งามบ่สวยเลยงวดที่แล้วเหลียวมึงคือบ่มีเลขงามบ่มีเลขเป็นตะออก
เออ เออ
แถมดันสามศูนย์ศูนย์สามแถมดันไปอยู่บนอีก
เออ
<laughs> แฮงขึ้นความขึ้นนี่ศูนย์สามซึ่งได้ก็ต้องอยู่ล่าง
เออ
บ่อยู่ไปอยู่บนว่าสิมาออกออกตรงนี้กับวุดวิดไป
เออ เดี๋ยวบทนี้ไปดิ
ส่วนในงวดนี้สิบหกมีนาหกเจ็ด
เดี๋ยวจะไปน้องเด้อจะสู้หน่อยไปพี่น้อง
ซูมมาโตใหญ่ๆเลยบัดเนี่ยให้เห็นแต่งวดนี้รถนี่เดี๋ยวจะอธิบายสู่ฟัง
อืม เออ เดี๋ยวจะไปน้องเด้อ ฮะ เดี๋ยวอธิบายฟังพี่น้อง
สิบหกมีนาหลักสิบสามหกแปดเก้า
เออ สามหกแปดเก้า
หลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองห้าเก้า
ศูนย์หนึ่งสองห้าเก้า
จับคู่กันแล้วนี้ได้ทั้งหมดยี่สิบชุด
อ่า
นี่ก็ไปเมืองเอาว่ามีชุดใดแน่
หลักสามก็จะเป็นสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามห้าสามเก้าพี่น้องส่วนหลักหกก็จะเป็นหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกห้าหกเก้า ส่วนหลักแปดก็จะแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดสองแปดห้าแปดเก้าส่วนหลักเก้าก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าและ เก้าเก้า
วิธีวิธีก็คือบ่ต้องกลับ
เออ
แบบบ่ต้องกลับชอบสามศูนย์ก็คือสามศูนย์ไปเลย
เออ
สามหนึ่งกับสามหนึ่งไปเลยสามสองกับสามสองไปเลย
เออ
วิธีมันก็คือชอบหลักไหนให้เอาหลักนั้น
เออ
บางท่านอาจสิมีเลขเด่นล่าง
เออ
เด่นล่างหก
เออ
สมมุติเด้อเด่นล่างหกกับเมืองไปที่หลักหก
อืม
หกมีหกอย่างแน่ก็มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกห้าหกเก้า
เอาแสดงว่าซื้อแค่หาตัวเท่านั้น
แบบนี้ แมนถ้าชอบหลักหกถ้าบอกว่าหก้
โอ
หกมาล่างแท้แน่นอนเด่นเด่นเลยเด่นมาล่างเลยอยู่ที่หลักหก
อืม
ล่างนี่ไปนี่เลยก็เมืองแค่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกห้าหกเก้า
มันจะมีอยู่แค่หาตัวแต่ละหลักเนาะ
แมนจะมีแค่ตัวทีนี้บางท่านอาจสิบอกว่า หลักสองเนี้ยหลักสองอยู่ล่างหลักสองอยู่ล่างหลักสองอยู่ล่างกับว่าเมืองหลักสองอย่าง
เออ
หลักสองอยู่ล่างแต่เป็นหลักหน่วย
เออ
แต่สองอยู่หน่วยกับสิมีอย่างกับมีสามสองหกสองแปดสองเก้าสอง
เออ
แบบนี้วิธีเมืองบางคนบอกว่าห้าห้าอยู่ล่าง
อืม
ห้าอยู่ล่างแต่ว่าห้าบ่ได้อยู่หลักสิบแต่ห้าเป็นหลักหน่วย
เออ
ห้าเป็นหลักหน่วยจะมีอย่างหลักห้าก็จะมีสามห้าหกห้าแปดห้าเก้าห้า
อืม
แบบนี้วิธีเมืองเมืองง่าย
โอ้
ๆแต่ว่าบางท่าน ถ้าบ่มั่นใจถ้าบ่มั่นใจว่าเลขเจ้าของจะผ่านบ่ผ่าน
อืม
ก็พิจารณาหมดนี้ก็ได้แต่ว่า
มันบ่หลายตัวเนาะ
แม่นมันก็แบบบ่กลับแต่ว่าส่วนมากที่เพิ่นเอาไปซื้อเพิ่นก็จะจับหลักเอา
เออ
เพราะว่ามันหลายตัวเนาะก็ยอมรับอีหลีว่าหลายตัวตั้งยี่สิบชุด
เออ แต่ว่ามัน
แต่ว่ามันไม่มันไม่ต้องกลับ
แต่ว่ามันเขาเพราะว่า
แม่นซื้อแบบบ่ต้องกลับไปเลย
เอาง่ายๆก็หลายงวดแล้วเนาะบ่มันธรรมดา
แบบนี้ แม่น ก็ติดกันมาสี่งวดห้างวดแล้ว
เออ
อ่าอันนี้ก็ขึ้นให้เบิ่ง
คนนี้ครับ
มักหลักใดก็หยิบหลักนั่นไปชอบหลักสามกับสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามห้าสามเก้า
อืม
ชอบหลักแปดกับแปดอย่างแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเก้า
ถ้าพูด
มักหลักเก้าถ้ามักหลักเก้าหลายเด้หลักเก้า
เออ
หลักเก้าจะมาพี่เด้หลักเก้า
เดี๋ยวนะพี่
เพราะว่าหลักเก้ามีทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วย ก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าเก้า
ถ้าผู้ใดมักหลักศูนย์
สามเก้าหกเก้าแปดเก้า
ถ้าผู้ใดมักหลักศูนย์แห้งอ้อยเงาะอยู่พี่น้อง
หลักศูนย์กับสามศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ ไม่ต้องกลับเพราะว่าเฮ็ดเป็นหลักมาให้แล้วเรียบร้อย
เออ อืม
อันนี้เป็นชุดเด็บแต่
หา แต่เราว่าพี่น้องแต่เราว่า
แต่แต่แต่ถ้าชอบแบบว่าเป็นชุดงบน้อย
เออนี่แหละเขาโทรเขาโทรมาถามตัวนี้แหละ
อยากได้ชุดเด่น เฉพาะล่างที่เป็นชุดงบน้อย
นี่แหละเขาถามตัวนี้แหละพี่น้อง
กับแอดเซนมีเอาในว่างบางนี่เหรอเอาขึ้น
เป็นเลยเป็นนี่แหละเออ
นี่ อันนี้จะเป็นชุดงบน้อย
นี่พี่น้อง ชุดงบน้อยพี่น้อง
เนียนเขาก็เอามาจากยี่สิบชุดนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าในยี่สิบชุดมันจะเป็นหลักสิบมันจะอยู่ที่สามหกเก้าแปด
เออ
แต่ว่าของเขาเขาใส่แค่สามกับหกเป็นหลักสิบ เขาจะใส่สามกับหกเป็นหลักสิบแล้วก็มาจับคู่กับหลักหน่วย จะเหลือทั้งหมดสิบคู่
เออ
ชุดเต็มจะเป็นยี่สิบคู่ แต่ชุดที่เป็นตัวเด่นจะเหลือแค่สิบคู่ แล้วก็เฮ็ดเป็นชุดงบน้อยให้เหลือแค่สามตัว
อืม
ตัวนี้
จะเหลือแค่สามตัว
แม่น
ชุดงบน้อยพี่น้อง
แต่ว่าชุดงบน้อยนี่ อ่า ข้อควรระวังของมันก็คือระวังหกกับเก้าระวังเก้ากับหก
โอ้
และก็ให้ระวังระวังเป็นบน
เอาไงมันได้กลับ
เพราะว่าเพราะว่าในงวดที่แล้วนะให้ล่างก็ขึ้นบน ชุดงบน้อยได้เนี่ย
อ่า เออ
แต่ว่าชุดเต็มก็อยู่ล่างเลย อยู่ล่างตรงๆก็คือออกไปที่เจ็ดเก้าไปเลย
เออ เออ
แต่ว่าชุดงบน้อยของเขาเขาเขาให้ไปที่สามศูนย์สามหนึ่งแล้วก็อย่างอีกอันนึงจำบ่ได้ มันก็ไปออกสามศูนย์อยู่บน
แม่น
เจ็ดเก้าก็มาอยู่ที่ชุดยี่สิบ
วันนี้ก็จะมีแค่สามคู่กันเนาะ
ล่างบ่ต้องกลับ แมนงวดนี้ก็มีแค่สามคู่
สามห้าสามเก้าหกสองจะมาพี่น้องกันต้องกลับหัวจากหกเป็นเก้าไปน้ำแน่เนาะ
แมนกับหกเป็นเก้าสมมุติว่า ชอบสามเก้า
เออ
ระวังเป็นสามหก
เออ
ชอบเก้าสองระวังเป็นหกสองมีแค่นั้น
อ๋อ
แต่ว่าสามห้านี่บ่ต้องระวังกับสามห้าห้าสามไปเลย
มันวันนี้ไปใส่ติ
แมนบางคนอาจจะบ่มั่นใจย่านหลักสิบย่านหลักสิบกลับไปอยู่หลักหน่วยย่านหลักหน่วยกลับหลักสิบก็กลับไว้
อ๋อ เออ
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าตามของเขาก็คือบ่ต้องกลับก็คือแบบตรงๆไปเลย
นี่เราก็ถามหาหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ชุดงบน้อยมาไปนอนเส้นมีมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็ก พี่น้องก็ไปพิจารณาเอามาชุดใดก็ไปใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ
แม่น
เป็นแค่แนวทาง
บางคนอาจสิบ่มักบ่มักสามห้าสามเก้าหกสอง
เออ
ก็พิจารณาตัวอื่นได้
อ่ะ
บ่เป็นหยังเพราะว่าอันนี้เขาก็เอาตามสูตรเขาสูตรไผสูตรมัน
เออ เออเอาขอบคุณขอบคุณที่หลายเซนมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับห้าโชคห้าหมานงวดวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ โชคดีไม่ใช่ทุกท่านสุขุสุขคนครับให้รวยยกช่องเนาะให้เฮกันซึ่งงวดหลายงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องสวัสดีครับ